สวัสดีค่ะ คราวก่อนแม่บ้านทำหน่อไม้ส้ม หรือหน่อไม้ดองนั่นเองค่ะ เก็บเอาไว้ วันนี้แม่บ้านนำมาแกง แกงแบบนี้อร่อยมากค่ะ หน่อไม้กรอบอร่อย ซดน้ำแกงร้อนๆ สุดยอดเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีตามนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะไว้ในโพสต์และใต้คลิปไว้ให้นะคะ ตำพริกแห้งพอแหลกค่ะ ใส่หอมแดงกระเทียมลงไปค่ะ ตามด้วยตะไคร้ซอยค่ะ ตำนะคะ ตำให้แหลกประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่ไก่ลงหม้อค่ะ ใส่พริกแกงที่ตำไว้ลงไปค่ะ พริกแกงนี่ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มพริกนะคะ น้ำล้างครกค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อย เริ่มเดือดแล้วค่ะ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะ ผัดไปผัดมาแล้วก็ปล่อยให้เขาเดือด ผัดให้เข้าเนื้อเข้าน้ำเลยค่ะ เขาเริ่มแห้งก็เติมน้ำลงไปอีกนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ แม่บ้านจะปิดฝานะคะ ให้เครื่องแกงเข้าเนื้อไก่เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ ใครไม่ทานใส่แต่น้ำปลาก็ได้นะคะ ผงปรุงรสไก่เล็กน้อยค่ะ ใครจะใส่ผงนัวก็ได้เลยค่ะ เติมน้ำปลาสักหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มความนัวอีกสักนิดค่ะ แม่บ้านปรุงเข้มๆไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำแล้วก็ใส่หน่อไม้ก็จะพอดีค่ะ หน่อไม้ส้มที่แม่บ้านทำเก็บไว้ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แม่บ้านทำคลิปไว้นะคะ วิธีทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง เดี๋ยวแม่บ้านจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรกไว้ให้นะคะ ถ้าใครอยากทำเติมน้ำสะอาดค่ะ กะปริมาณพอท่วม น้ำขลุกขลิกนะคะ ใส่พริกกะเหรี่ยง พริกแห้ง ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยใบแมงลักหรือผักอีตู่นะคะ ต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆค่ะ ใส่ลงไป เริ่มหอมแล้วนะคะ กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ แม่บ้านชิมรสแล้วพอดีค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ใครชอบรสไหนก็ชิมนะคะ แล้วก็ปรุงตามชอบใจได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟนะคะ เราไปตักเสิร์ฟกันค่ะ มาค่ะ มาลองชิมด้วยกันค่ะ อืม ต้องลองนะคะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ของเรานะคะ อร่อยมากๆ น้ำแกงร้อนๆ ซดเพลิน กลิ่นหอมของผักอีตู่นะคะ เข้ากันมากเลยค่ะ หน่อไม้ที่แม่บ้านทำเองก็กรอบอร่อยมากๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเมนูหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ